สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่นนะครับเป็นช่องที่จะนำพาท่านไปพบกับข้อมูลเด็ดๆดีๆที่กำลังจะมาแรงนะฮะ เราจะมาเจาะหาเลขเด่นนะจาก ชุดของเลขอาจารย์ดังนะครับ เพื่อหาตัวเด็ดๆเด่นๆนะฮะไป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางเลือกนะครับสำหรับช่องนี้นะฮะ คำเตือนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเดี๋ยวไปชมข้อมูล กันเลยครับ นี่เลยครับสำหรับที่เป็นไฮไลท์ของเราวันนี้นะฮะนี่ ก็เป็นของแอดฟางๆข้าวฟ่างนะฮะ แล้วก็เจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงสำหรับงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผลงานเลยนะฮะ แล้วก็เป็นของ พี่นวลพารวยครับ แอดใบฟ้าแอดนะฮะของอาจารย์กรจารศิลป์นะฮะแล้วก็ ของแม่จำเนียรนี่งวดที่ผ่านมานี่บนล่างเลยนะครับ แล้วก็คู่โต๊ดบนครับอันนี้ก็เป็น หวยสูตรนี่นะฮะ ก็ถือว่าเข้ามาหลายๆงวดเอามาให้ชมกันนี่นะฮะ ก่อนที่จะไปชมข้อมูลนะครับเรามาดูเลือกดูตัวเลขนะฮะตัวเด่นๆที่จะเอาไปจับเด่นกันนะครับเพื่อที่จะเอาไปเจาะหาข้อมูลนี่นะครับ มาดูฮะเลขกำลังวันตลอดชีพนะครับสำหรับงวดที่ ผ่านมาก่อนนะครับเอาไปดูงวดที่ผ่านมาเลยนะครับเป็นเลขของ ชุดนี้เลยนะครับสำหรับงวดประจำวันที่1เดือน3ครับจะตรงกับวันเสาร์นะครับเลขที่ออกนะฮะ เลขที่ออกวันเสาร์นี่ก็คือ894งวดที่ วันที่1เนี่ยฮะ894นะฮะ894แล้วก็54เรามาดูว่าเลขประจำวันนี้เข้ายังไงฮะ นี่แหละครับ8ครับ8เข้าหลักร้อยนะครับแล้วก็4นะฮะนี่ฮะ4เข้าหลักหน่วย มาทั้ง2ตัวบนล่างเลยนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะฮะ มาดูกันที่งวดนี้ครับนี่ฮะงวดนี้งวดประจำวันที่16มีนานะฮะ16เดือน3นี่มันจะตรงกับ วันอาทิตย์นะครับเลขของรางวัลอาทิตย์อยู่ที่8253ครับนะฮะ 8x 2x 5x 3x ไปกลับครับ มาดูเลขกำลังวันชุดนี้ แล้วก็จะมาดูอีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับเลขชุด นี่ฮะ ชุดช่องเด่นนะฮะ ช่องเจาะเลขเด่นนี่ครับแล้วก็จะมีเลขประจำช่องอยู่นะฮะก็คือตัวเด่นในงวดนี้นะฮะ ก็จะมีเลข8273ครับ มาเทียบกับเลขกำลังวันดู8253เนี่ยมันจะมีเลขชนกันอยู่คือ8ครับนี่นะฮะ ตัว8ครับชนเราก็จับ8มาตั้งไว้เลยฮะ และชุดที่2ก็เป็น2ชนเนี่ยฮะ2ชน2เนี่ย ก็จับ2นะครับ และชุดที่3ก็คือ3ชน3ครับนะมันมีตัวเลขอยู่3ตัวนี่ฮะเป็นตัวเด่นในงวดนี้เลยนะที่เอาไปจับเด่นเอาไปเจาะ กับหลายๆข้อมูลนะครับ3ตัวนี้ฮะ8 2 3ครับ นะเป็นที่มานะฮะชุดนี้เอามา ให้ดูนี่ก็คือ823นี่เป็นมีที่มาจากตรงไหนครับก็มาจากเลขชน จากกำลังวันกับเลขของช่องเด่นนะฮะของเจาะเด่นนะฮะนี่ฮะ สองชุดนี้ชนกันครับ เดี๋ยวไปดูข้อมูลกันเลยครับ ข้อมูลแรกที่จะมาดูนี่ก็คือเลขของแม่จำเนียรครับ ของแม่จำเนียรนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับงวดประจำวันที่1มีนานะ งวดประจำวันที่1มีนา เลขที่ออก89454ครับเข้าที่54และก็49ครับนะฮะเข้าทั้งบนล่างเลยนะครับ49ในเข้าคู่โต๊ดนะฮะ ก็ถือว่าเข้านะฮะเข้าบนล่างครับสำหรับงวดนี้นะมาดูครับเนี่ย16มีนา68ครับ อัน10อันดับเลขขายดีจากแม่จำเนียรนะอันดับที่1มี8 8 8 3 6 8 0 8แล้วก็53ครับนี่5อันดับแรกครับอันดับที่6มี3 6 3 7 5 7 5 8แล้วก็78ครับ10อันดับเลขขายดีจากแม่จำเนียร เดี๋ยวเราลองมาเจาะเด่นกันดูครับชุดนี้นะครับสำหรับตัวเจาะก็คือ8 2แล้วก็3ฮะตัวเด่นตัวนี้นะฮะ3ตัวนี้เราไปเจาะดูครับตัวไหนชนบ้างครับ8ครับ งวดนี้หวยจะออกวันอาทิตย์ในปกติแล้วเนี่ยฮะ ก็ ถ้าเป็นหวยเป็นเสาร์อาทิตย์หรือวันพระเนี่ยมันจะออกเบิ้ลออกหาม ตรงนี้เข้าเบิ้ลฮะ เขาให้มาที่เลขเบิ้ลคือมหาชนสนใจมากที่สุดก็คือ88เป็นเลขที่ขายดีมากนี่นะฮะขายที่อันดับ1ครับคือ88อันดับ2มา83นี่นะฮะ ชุด83นี่แหละครับที่ชนอยู่นี่นะฮะที่จะให้ดูนี่ก็คือเนี่ย5อันดับแรก ชนทั้งหมดเลยครับตัวเจาะนะฮะก็คือ8แล้วก็3ครับนี่ฮะ8อันดับ1อันดับ2และ8กับ3ถือว่าเด่นสุดๆที่ชุดนี้ครับ เด่นสุดๆเลยฮะ83ครับแล้วก็53นี่แหละ53นี่เป็นอีกหนึ่งตัวนะคือตัวเลือกในงวดนี้เลยนะฮะ83กับ53ครับ แล้วก็36ฮะ ชนกันที่3ฮะ37ครับ แล้วก็58ฮะนี่แหละครับ ชนกันแทบจะทุกตัวเลยนะฮะ แต่57นี่เป็นเลขของช่องนะฮะช่องจอเด่นนะฮะก็คือ7ครับนะฮะ74นี่ก็คือ7สรุปแล้วคือชนทุกชุดเลยครับ ในแม่จำเนียรงวดนี้มีโอกาสได้ลุ้นเลยนะครับนี่ฮะใน10อันดับนี้นะฮะ ลองเอาไปลุ้นกันดูครับ เดี๋ยวไปดู ข้อมูลต่อไปเลยครับข้อมูลนี้เป็นข้อมูลของแอดใบฟ้าแอดนะครับจากอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะฮะ เพจอาจารย์กรพารวยนี่นะครับเป็นงวดประจำวันที่1มีนางวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกก็คือ89454ครับแต่ชุดงวดที่แล้วนี่หลุดนะฮะ สำหรับในอาจารย์กรรุดก็ไม่แน่นะครับสำหรับงวดนี้เอามาลุ้นกันดูครับ แอดใบฟ้าครับ16มีนา2568นะฮะ2568ครับ3ตัวก็ให้ที่8 5 3 8 5 9แล้วก็8 9 7ครับ2ตัว5 3 5 2 5 3 9 5 9 6 9 7 9 8ครับ มาดูตัวเจาะเด่นครับ8 2 และก็3ครับ เลข3ตัวนี้เจาะดูครับ853เป็นตัวเด่นในงวดนี้เลยนะ853นี่ฮะเลือกดูครับ แล้วก็2ชุดนี้ก็เด่นที่8นี่นะฮะทั้ง2ตัวนะฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยมัน8กับ3เข้าคู่ประกบนะตัวนี้นะฮะตัวแรกนี่นะครับ สำหรับเลขชุด2ตัวนะครับนี่5 2 5 3ฮะตัว53นี่เด่นที่สุดอยู่ที่53นี่นะครับ ลุ้นกันดูครับแล้วก็จะมี98ใช่ไหมฮะตัวที่เด่นนะ52 53 98แต่เลือกตัวเดียวเลยนะครับฟันธงไปเลย53ครับ แอดใบฟ้าครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ มาต่อครับกับเลขชุดของ พี่นวลพารวยครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเลขพี่นวลพารวยนี่1 มีนา 68นะครับเลขที่ออกก็คือ89454ครับ ชุดนี้นะฮะ ชุดนี้ก็ยังหลุดอยู่นะครับนะสำหรับเลขงวดที่ผ่านมานะมาลุ้นกันที่งวดนี้แหละครับ16 มีนา 68พี่นวลพารวยครับให้เด่นที่7นะครับก็จะมี72 76 78ครับ278และก็876ครับเข้าบ้านสาธุ รวย สำหรับชุดนี้มาดูตัวเจาะครับ823นะตัวเจาะนะฮะ823ตัวเจาะตัวนี้ก็จะเป็นชุดนี้แหละที่เด่นที่ชนนะไป72ครับแล้วก็78นะสองหางนี่ฮะ สำหรับ3ตัวเลือกตัวนี้นะฮะ273ครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับลองเลือกดูนะครับลองเอาไปพิจารณากันดูนะฮะ มาต่อกันเลยนะครับกับเลขชุดนี้นะฮะ เป็นเลขของแอดจุ๋ม จัดให้ครับ จุ๋มจัดให้งวดประจำวันที่16 เดือน 3 68นะครับ เขาให้ตัวเด่นที่7กับ9นะฮะ แล้วก็ธกสนะฮะมีธกสด้วยนะครับมี3กับ8นะฮะ ในชุดนี้นะครับคู่ตัว2ตัวอยู่ที่6 2 8 7 0 3 8 3 5 7นะฮะ แล้วก็0 9 2 5 9 8 2 8แล้วก็4 1ฮะในชุด2ตัวนะครับชุด3ตัวก็อยู่ที่9 7 9 9 5 7 7 9 0 3 7 9แล้วก็8 9 5ครับ จุ๋มจัดให้ครับชุดนี้เดี๋ยวลองมาดูครับว่าตัวเจาะของเรานี่นะก็คือตัวเด่นนะ8 2 3ครับเลข3ตัวนี้ลองเจาะดูครับชุดไหนชนบ้างฮะ6 2ครับ เห็นนะฮะ8 7ครับ0 3ครับ8 3 แล้วก็25 98 28ครับ แต่ตัวที่แอดเลือกมาให้นะครับคือ87กับ83ครับเด่นสุดๆอยู่ที่2หางนี้ครับลองเอาไปลุ้นกันครับ ขอให้จับถูกนะครับอันนี้นะฮะเขาให้ทั้งหวย รัฐบาลและก็หวยธกสด้วยนะฮะเอาไปลุ้นได้ทั้งสองหวยได้เลยนะฮะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับจุ๋มจัดให้นะฮะ มาต่อครับกับอีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับเลขชุดของ แอดฟางฟางเข้าฟางครับ แอดฟางฟางเข้าฟางสำหรับงวดประจำวันที่16มีนา67นะครับเด่นที่2กับ6นะฮะ2กับ6ในคู่โต๊ะก็อยู่ที่21 23แล้วก็60นะฮะและ3ตัวนะครับ952และ925ในหางเดียวนะฮะเด่นเน้นเม็ดเดียวครับ25ครับ ลองจับตัวเด่นดูครับเจาะดูนะฮะก็คือ823นี่นะครับตัวเด่นมันอยู่ที่23นี่นะฮะ2กับ3นี่เป็นตัวเด่นเลยครับทั้งคู่เลยครับ แล้วก็25ฮะตัวเด่นๆเม็ดเดียวที่25ก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็925นี่นะครับ เด่นอยู่แล้วนะครับมันเป็นตัวเจาะมันเป็นตัวเด่นอยู่แล้วนะฮะ ก็ตามนี้แหละครับ แอดฟางๆเข้าฟางจัดให้ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลของคู่โต๊ดบนนะครับสำหรับชุดคู่โต๊ดบนนี่ดูฮะตั้งแต่งวดก่อนหน้านี้นะฮะก็คือ งวดประจำวันที่ออก7 7 9 7 7 7 7 7 9ก็หลายงวดที่ผ่านมาเลยนะฮะ779ครับเลขที่เข้าใน97นะฮะ งวดต่อมา700นะฮะ นี่ฮะ700นี่งวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นะฮะ เขาเข้าที่00ครับงวดต่อมา377นะครับก็เข้าที่73ครับงวดที่แล้วครับ894นะฮะเข้าที่84 84นี่เป็นคู่โต๊ดที่เข้า4นะฮะเข้าที่94ครับ ก็ถือว่าเข้าตรงๆเหมือนกันนะฮะสำหรับงวดนี้ครับมาดูกันที่งวดประจำวันที่16มีนาเนี่ยนะครับ เขาให้ มาตัวนี้นะครับตัวเด่นมันอยู่ที่89แล้วก็0แล้วก็1 2 3นี่นะครับคู่โต๊ดนะครับ8 1 8 2 8 3 9 1 9 2 9 3แล้วก็01 02แล้วก็03ครับ ชุดนี้นะครับตัวเด่นลองไปเจาะดูครับสำหรับชุดเจาะเด่นนี่นะครับก็คือ8 2แล้วก็3ชุดนี้ทั้งแถวเลยฮะ แถว8นี่ทั้งแถวเลย8 1 8 2 8 3เลยครับ แล้วก็ชุด92กับ93นี่คือตัวเด่นนะครับนี่ฮะทั้ง2ชุดเลยครับ เด่นสุดๆนะฮะมันอยู่ที่83กับ93ครับ คิด ให้ตัวรองเนี่ย82กับ92ฮะมันก็เด่นทั้งคู่นะฮะทั้ง2ตัวนี้นะฮะ ก็ถือว่าชุดเด่นแล้วลองจับไปดูครับ สำหรับชุดคู่โต๊ดบนขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ ไปต่อกันเลยนะฮะ แนวทางของเลขลับวงในครับเลขลับวงในงวดประจำวันที่16มีนา68นะครับมี019แล้วก็ที่0119แล้วก็5996ครับ ชุดงวดประจำวันที่16นี้ตัวเจาะเด่นมันอยู่ที่823ชุดนี้ตัวเจาะไม่มีนะฮะลองเลือกกันดูนะครับชอบก็ตามไปแต่ว่าเลขลับเฉพาะวงใน16มีนา68ครับ218 02 21แล้วก็81แล้วก็28ครับ ชุดนี้เน้นๆเลยที่2กับ8เนี่ยเป็นตัวชนเด่นเลยนะฮะเนี่ย8 2 3นี่นะฮะ ก็ถ้าเด่นเลยครับก็ทั้ง3ชุดนี่นะ4ชุดนี่แหละก็เด่นหมดเลยฮะแต่เด่นสุดๆให้ไปเลยครับที่28นี่นะฮะ ที่น่าลุ้นนะที่ชนกับข้อมูลที่ผ่านมานี่ก็คือ28นี่นะฮะ ข้อมูลคู่โต๊ดเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะเป็น81 82 83นี่นะฮะทั้งสองหางนะครับ แต่ส่วนที่เลือกมาให้ก็คือ28นี่นะลองเอาไปลุ้นกันดูครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ มาต่ออีกหนึ่งชุดนะครับเป็นชุดของ นี่เลยฮะ เลขชุดของอาจารย์เต๋าครับ ชุดเต็มเลยครับ หวยรัฐบาลประจำวันที่16เดือน3 68ครับชุดบนเต็มเลยครับให้เด่นที่2นะครับ2ก็จะเป็น1 2 8 3 2 5 9 2 8 9 2 9 3 5 3นะฮะ2ตัว2 5 2 8แล้วก็29กันล็อก53นี่นะฮะสำหรับเลข2ตัวล่างครับให้เด่นที่5ครับมี53 56กันที่63ครับ มาดูชุดนี้ของอาจารย์เต๋านะครับมีตัวเจาะของเราอยู่ที่8 2 3ในชนบ้างครับ ชนทั้งแถวเลยครับนี่ฮะ1 2 8 2กับ8ชนใน3 2 5 3กับ2นะครับนี่ก็2กับ8นะครับนี่ชุดที่2อันนี้ชุดที่3ฮะ สรุปว่าในชุดนี้ถือว่าเด่นหมดเลยนะครับแต่ตัวเลือกให้นี่ฮะก็คือชุดนี้ครับ เลือกเอามาชุดหนึ่งก็คงจะเป็นชุดนี้นะครับ9 2 8ครับ แล้ว2ตัวละครับ2 5 2 8 2 9เด่นทุกชุดเลยครับเลือกเด่นที่28ครับ แล้วก็ตัวกันล็อกเนี่ยตัวกันล็อกเนี่ยนะฮะ53เนี่ยเด่นมากๆเลยนะฮะ53 63นี่ก็ถือว่าเด่นมากเลยครับนี่นะครับตัว53นี่ก็จะเลือกเอาไว้ให้เลยนะฮะ จัดไปครับตามนี้เลยครับ อย่าลูกศรชี้ไว้ให้นี่คือตัวเด่นนะฮะ คัดเด่นไว้ให้แล้วนะครับ ชอบตามนี้จัดตามนี้ครับแต่ถ้าไม่ชอบที่เลือกไว้ให้ก็ลองเลือกเองดูนะครับ ชอบชุดไหนก็จัดไปครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับอาจารย์เต๋าฮะ เดี๋ยวเราไปลุ้นต่อครับกับเลขชุดนี้ครับ เจนุกครับบารมีมหาเฮง999ครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับงวดประจำวันที่1มีนา68ครับ เลขที่ออก89454ครับเลขที่เข้าวิ่งที่5เลยนะฮะและคู่โต๊ดก็54เข้าตรงๆเลยนะฮะเข้าเลขล่างครับ สำหรับงวดประจำวันที่16มีนา68สลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ เขาให้มาที่847เลขวิ่งที่4นะฮะ847เนี่ย2ตัวก็อยู่ที่43 40 41 47แล้วก็48อัดเลยนะครับ46นะตัวเน้นๆเลยนะฮะ46ครับ นี่ฮะแต่ว่าตัวเจาะครับมาดูตัวเจาะเด่นจากทางช่องนี้ก็คือ8 2แล้วก็3ครับ สำหรับ8 2 3ตัวนี้เนี่ยให้เด่นไปเลยที่นี่แหละฮะชุดนี้ตัวเจาะนี่นะฮะ ตัวนี้ก็ชนที่8นี่ฮะก็ตัวนี้แหละฮะ43นี่แหละครับตัวเจาะครับ43กับ48ครับแต่เลือกมาให้ชุดหนึ่งเลยก็คือ43นี่ฮะ จัดไปครับที่43นะเจนุกครับ บารมีมหาเฮง999ครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ เดี๋ยวไปต่ออีกหนึ่งชุดนะฮะก็คือชุดนี้ครับ เป็นข้อมูลของผีเสื้อเทวดาให้โชคครับสำหรับผีเสื้อเทวดาให้โชคในตั้งแต่งวดก่อนนู้นเลยนะครับงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์ครับ งวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์เลขที่ออก33750ครับเขาเข้าที่50นะฮะ เข้าเลขล่างนะครับแต่สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออก89454ครับชุดนี้หลุดครับ ผีเสื้อเทวดาให้โชคครับมาดูกันที่งวดนี้ครับ16เดือน3 68ครับผีเสื้อเทวดาให้โชค ให้มาที่58 28 68 29 55แล้วก็63ครับ ให้มาอย่างนี้ตัวเจาะเด่นเราก็อยู่ที่8 2 3ครับเอาไปเทียบดูครับชุดนี้เลยครับ58 28 68ทั้ง3ชุดชนหมดเลยฮะแม้แต่29ก็ชน แล้วก็63นะไม่ชนอยู่ชุดเดียวก็คือ5 5ครับ ตรงนั้นชนหมดเลย ลองมาเลือกกันดูครับตัวไหนที่เด่นสุดครับในนี้นะฮะ มันก็จะมีอยู่นี่แหละชุด28 29แล้วก็63นี่แหละตัวเด่นนะ ลองเลือกสักชุดหนึ่งครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็น28นะ ให้ไปเลยฮะ28 29ทั้งสองหางนี่ก็มีโอกาสทั้งคู่เลยนะครับ สำหรับชุดของผีเสื้อเทวดาให้โชคครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ ลองเอาไปดูนะครับเลือกไปดูนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับข้อมูลนะครับนี่ฮะชุดสรุปเลขสวยครับ สรุปเลขที่น่าลุ้นที่สุดในงวดนี้นะครับก็คือตัวนี้ฮะ3ตัวครับ853 975ครับ คัดเลือกมาจากในวิดีโอชุดนี้นะครับตัวที่เด่นที่สุดนี่นะฮะ2ตัวก็จะเป็น83 68 53แล้วก็36ครับ37 58 93แล้วก็75ครับ16เดือน3 68ครับชุดสรุปเลขสวยชุดนี้จากช่องเจาะเด่นนะฮะ มาดูครับว่าชุดนี้นี่เลือกไว้ให้ชุดเดียวหางเดียวนี่คือ853ครับตัวนี้ถือว่าเด่นสุดๆเลยฮะในงวดนี้เลยนะฮะ ถือว่ามหาชนที่ให้ความสนใจมากที่สุดคือชุดนี้ครับ แต่จะมาหรือไม่มาก็ต้องลุ้นกันละครับ2ตัวนี้ก็คือ83แล้วก็53นี่นะฮะ ก็จะตัดมาจากชุดนี้แหละฮะ853นี่นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือนี่นะฮะตัวที่เด่นเนี่ยมันก็คือ37นะฮะกับ93นะ สรุปแล้วคือ3เด่นหมดเลยนะฮะนี่นะฮะก็คือ83 53 37 93ในชุด3เด่นทั้งหมดเลยฮะงวดนี้ลุ้นที่3ครับ3นี่ก็เป็นช่องเจาะเด่นก็ชนนะฮะเลขกำลังวันก็ใช่นะฮะ สรุปแล้วก็คือชนกันหลายชุดเลยนะฮะแล้วก็อีกหลากหลายอาจารย์ที่ชนกันมานี่นะฮะเด่นสุดๆก็ชุดนี้แหละครับชุดที่ลูกศรชี้ไว้ให้นะลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับชอบก็ตามไปนะครับขอให้มาขอให้รวยครับ สำหรับวิดีโอนี้นะฮะก็คงจะหมดข้อมูลไว้ที่ตรงนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องเจาะ เลขเด่นครับ ช่องเจาะเด่นนี่นะฮะ จากเลขอาจารย์ดังนะครับแบ่งปันฟรีเลขเด็ดนะครับฝากชุดนี้ไปไว้ให้ท่านได้แชร์เข้าไปให้กับ เพื่อนสมาชิก ที่ยังไม่เคยได้ดูนี่นะฮะอาจจะได้ชมกันนะครับไม่แน่นะฮะท่านอาจจะมีดวงกับ เลขชุดนี้อาจจะได้รางวัลเด็ดๆดีๆไปก็ได้นะครับ สำหรับตัวเลขที่คัดมาสวยๆนี่นะฮะ ก็ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะติดตามเลขชุดต่อๆไปนะกดติดตามเอาไว้และกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับท่าน เวลาลงวิดีโอนะฮะมันจะได้ไปเจอในท่านกดดูได้ทันทีนะครับ จะได้ไม่พลาดเลขเด็ดๆนะฮะ เลขเด็ดๆเด่นๆนะฮะ วิดีโอชุดนี้ก็น่าจะเป็นวิดีโอช่วงโค้งสุดท้ายนะครับก็เหลืออยู่อีกแค่ชุดเดียวก็คงจะเป็นชุดสรุปก็ฝากไว้ด้วยนะครับชุดสรุปเนี่ยอย่าพลาดเลยนะฮะ ก็มาติดต่อ หลายๆข้อมูลที่เด็ดๆดีๆที่กำลังรออยู่นะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม พบกับวิดีโอชุดหน้านะฮะ ก่อนที่หวยจะออกนะก็เป็นชุดสรุปนะฮะ สำหรับวันนี้โชคดีรวยรวยเฮงๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ